ทิคุสมาสแปลว่าสมาธิเหมือนกับทิคุศัพท์นะครับ หรือแปลว่า ถูกรู้ด้วยลักษณะสองอย่างหรือเป็นไปด้วยลักษณะสองอย่างนะครับ ทิคุสมาสมีสองประเภทคือสมหาระทิคุสมาสกับอสมหาระทิคุสมาส ถ้าเป็นสมหาระนะครับสังขยาตั้งแต่2ขึ้นไปนะครับถึงจะเป็นสมหาระได้แล้วก็รวมกันเป็นหนึ่งเดียวเป็นเอกวจนะนปุงสลิง อย่างนี้เราเป็นสมหาระ ส่วนถ้าเป็นเอกะอย่างเดียวนะครับเป็นเอกะนำหน้านะครับ หรือนะครับตั้งแต่2ขึ้นไปแต่รู้สึกนะครับ ลิงกับวจนะนะครับตัวนี้ก็ลิงตามบทหลังแล้วก็วจนะก็ตามจากสังขยา ถ้ามีน้อยก็เป็นเอกวจนะถ้ามีมากก็เป็น ภูจนะถ้าอย่างนี้จัดเป็น อาสมหาราธิคุสมาสนะครับมาดูวันนี้อาสมหาราธิคุสมาสนะครับต่อเลยนะครับประเภทที่2ครับ อาสมหาราธิคุยถาหลังอาสมหาราธิคุใส่มยา วุจเตเข้ามาครับอาสมหาราธิคุ อันว่าสมหาราธิคุสมาสมยาอันข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าวนะครับยถาอุทาหรณ์เอโกจะอันว่าหนึ่งด้วยโสอันว่าหนึ่งนั้นบุคโลจะเป็นบุคคลด้วยอิติเพนั้นเอกบุคโลชั่วเอกบุคละแปลว่าบุคคลหนึ่งบุคคลเดียวนะครับบุคคลหนึ่งบุคคลผู้เดียวนะต่อไปเอวังเหมือนกันเอกธโมทำอันเดียวนะครับทำอย่างเดียวเอกธโมบุคคลเดียวนะครับ ทั้งสามตัวอย่างนี้นะครับตัวหน้าเป็นเอกะนะครับเพราะฉะนั้นรูปสำเร็จเป็น เอกวจนะอย่างเดียวตามสังขยานะครับตามจำนวนที่มีน้อยนะครับนะ ต่อไปตโยภวาติภวาภวันว่าภพทั้งหลายตโยสามติภวาชื่อว่าติภวาแปลว่าภพสามนะครับ ตัวนี้ก็ตินะครับ สามเป็นหมู่พจน์นะครับนะ จำนวนพจน์สามนะครับลิงก็ตามภวศัพท์ภวศัพท์เป็นปุงลิงนะครับนะ จะตัดโสทิสาจตุทิสาทิสารว่าทิศทั้งหลายจตุโสสี่จตุทิสาชื่อว่าจตุทิสาแปลว่าทิศ สี่นะครับ อาศัพท์นี้นะครับเป็นได้ทั้งสมหาระและอสมหาระนะครับถ้าเป็นสมหาระ เป็นเอกวจนะนปุงสลิงอย่างเดียวถ้าเป็นอสมหาระก็เป็นอิทธิลิงภูจนะอย่างเดียวนะครับลิงตามบทหลังครับทิสาอิทธิลิงนะครับแล้วก็แจกภูจนะอย่างเดียวนะ ศัพท์นี้แดงสองนะครับ จะวิเคราะห์เป็น สมหาระก็ได้อสมหาระก็ได้ครับทัสสะสัสสะจักรวาลานิแปลว่าจักรวาล10,000นะครับ ทัสสะสัสสานิจักรวาลานิทัสสะสัสสะจักรวาลานินะครับ อิจจาทิดังนี้เป็นต้นนะครับ อ่านหมดนะครับบริกรรมโดยวิเคราะห์นิดหนึ่งครับ เอโกจโสบุคโลจาติเอกบุคโลเอโกจโสบุคโลจาติเอกบุค เอโกจโสบุคโลจาติเอกบุคโลเอโกจ บุคโลจาติเอกบุคโลเอโกจโสบุคโลจาเอกบุคโลเอโกจโสบุคโลจาติเอกบุค เอโกจโสบุคโลจาติเอกบุคโลเอโกจโสบุคโลจาเอกบุคโลเอโกจโสบุคโลจาติเอกบุค เอโกจโสบุคโลจาติเอกบุคโลเอโกจโสบุคโลจา เอกบุคโลเอโกจโสบุคโลจาติเอกบุค เอโกจโสบุคโลจาติเอกบุคโลเอโกจโสบุคโลจา เอกบุคโลเอโกจโสบุคโลจาติเอกบุคโลเอโกจโส เอกบุคโลเอโกจโสบุคโลจาติเอกบุคโลเอโกจ บุคโลจาติเอกบุคโลเอโกจโสบุคโลจาเอกบุคโลเอโกจโสบุคโลจาติเอกบุคโลเอโกจโสบุคโล เอโกจาอันว่าผู้เดียวด้วยโสอันว่าผู้เดียวนั้นบุคโลจาเป็นบุคคลด้วยอิติ เอกบุคโลชื่อว่าเอกบุคลาแปลว่าบุคคลผู้เอโกจโสบุคโลจาติเอกบุคโลเอโกจาอันว่าผู้เดียวด้วยโสอันว่าผู้เดียวบุคโลจาเป็นบุคคลด้วยอิติเพราะเหตุนั้นเอกบุคโล เอกบุคลาแปลว่าบุคคลผู้เอโกจโสบุคโลจาติเอกบุคโลเอโกจา โสอันว่าผู้เดียวนั้นบุคโลจาเป็นบุคคลด้วยอิติเพราะเหตุนั้นเอกบุคโล เอกบุคลาแปลว่าบุคคล เอโกจโสบุคโลจาติเอกบุคโลเอโกจาอันว่าผู้เดียวด้วยโส บุคโลจาเป็นบุคคลด้วยอิติเพราะเหตุนั้น เอกบุคลาแปลว่าบุคคล ต่อไปนะครับอีกหนึ่งตัวอย่าง จตโสทิสาจตุทิสาจตโสทิสาจตุทิสาจตโส จตุทิสาจตโสทิสาจตุทิสาจตโสทิสาจตุทิจตโสทิสาจตุทิสาจตโสทิสาจตุทิสาจตโส จตโสทิสานจตุทิสานจตโสทิสานจตุทิสานจตโส จตุทิสานจตโสทิสานจตุทิสานจตโสทิสานจตุทิจตโสทิสานจตุทิสานจตโสทิสานจตุทิสาน ทิสานจตุทิสานจตโสทิสานจตุทิ ทิสาอันว่าทิศทั้งหลายจตโสเสียจตุทิสาชื่อว่าจตุทิสาแปลว่าทิศ จตโสทิสาจตุทิสาทิสาอันว่าทิศทั้งหลายจตโส จตุทิสาชื่อว่าจตุทิสาแปลว่าทิศสี่จตโสทิสาจตุทิสาอันว่าทิศทั้งหลายจตโส จตุทิสาชื่อว่าจตุทิสาแปลว่าทิศ จตโสทิสาจตุทิสา อันว่าทิศทั้งหลายจตโสเสียจตุทิสาชื่อว่าจตุทิสาแปลว่าทิศจตโสทิสาจตุทิสาทิสาอันว่าทิศทั้งหลายจตโส จตุทิสาชื่อว่าจตุทิสาแปลว่าทิศจตโสทิสาจตุทิสาทิสาอันว่าทิศทั้งหลายจตโส จตุทิสาชื่อว่าจตุทิสาแปลว่าทิศจตโสทิสาจตุทิสาทิสาอันว่าทิศทั้งหลายจตโส จตุทิสาชื่อว่าจตุทิสาแปลว่าทิศจตโสทิสาจตุทิสา อันว่าทิศทั้งหลายจตโสสี่จตุทิสาชื่อว่า แปลว่าทิศสี่ ทิคุสมาสนะครับมีกี่ประเภท คือ นะครับข้อสังเกตเวลาดูนะครับถ้ารู้สึกเป็นนปุงสลิงเอกวจนะเป็น นะครับถ้า เป็นนะครับลิงตามบทหลังนะครับแล้วก็วิจนะตามวจนะตามจำนวนสังขยาที่มีมากหรือน้อยก็จะเป็น อาสมาราธิคุสมาสนะครับนะ มันท่องประเภทที่หนึ่งทิคุสมามีสองประการคือหนึ่งสมหาราธิคุสมา อาสมหาราธิคุสมาทิคุสมามีสองประการคือ ทิคุสมาสองอาสมหาราธิคุสมาทิคุสมามีสองประการคือหนึ่งสมหาราธิคุสมา อาสมหาราธิคุสมาทิคุสมามีสองประการคือสมหาราธิคุสมาสองอาสมหาราธิคุสมาทิคุสมามีสองประการหนึ่ง ทิคุสมาสองอาสมหาราธิคุสมาทิคุสมามีสองประการคือสมหาราธิคุสมาสองอาสมหาราธิคุสมาทิคุสมามีสองประการ หนึ่งสมหาราธิคุสมาสองอาสมหาราธิคุสมามีสองประการคือหนึ่งอาส สองอสมหารทิคุสมาทิคุสมามีสองประการคือ สมหารทิคุสมานสองอสมหารทิคุสมาน สมามีสองประการคือหนึ่งสมหารทิคุสมานสองอสมหารทิคุสมานทิคุสมามีสองประการ สองอสมหารทิคุสมานทีนี้นิมนต์ท่านคอยตอบนะ ก็จะเป็นสมาระหรืออสมหาระนะครับ เอก กุลัง เอกกุลัง สมหาระได้ยังไงเอกะเนี่ยนะเอกะหนึ่งเดียวใช่ไหมครับ เห็นเอกะกุลังนะปุงสลิงนะครับล่อเลยนะครับเห็นไหมครับคำถามแรกเสร็จแล้ว นะผมไม่ได้หลอกท่านหลอกตัวเองท่าน ผมไม่เคยหลอกท่านนะผมสรุปให้แล้วนะครับนะบอกว่านะครับเอกะนะครับเป็นอสมาหาระนะ แต่ท่านไม่จำเลยนะ แล้วหาผมหลอกอีก เห็นไหมคำถามแรกเสร็จแล้ว เอกะต้องเป็นอาสมหาระได้อย่าง นะครับ ถ้าเอกะอาสมหาระได้อย่างเดียวนะครับนะอย่าไปถือดูข้างหลังนะครับตัวนี้ก็กุละนปุงสลิงอยู่แล้วใช่ไหมครับ ผมก็หลอกถามเลยครับนะ เอา ก็ดูว่าท่านนะ ได้อย่างจำได้อย่างเห็นไหมนะครับ แต่สุดท้ายท่านก็หลอกตัวเองด้วยไง ใช่ไหม เอกบุคโล เอกบุคโล จตุสัจจัง จตุสัจจัง สัตตหัง อัฏฐศีลัง ปัญจศีลัง ปัญจศีลานิ ปัญจศีลานิ ปัญจศีลัง ทัสสะสิกขาปทานิ ทัสสะสิกขาปทานิ ทัสสะสิกขาปทัง ทัสสะสิกขาปทัง นวโลกุตรัง นวโลกุตรัง เอกกุลังตโย ติภวา ติภวา ติโลกัง ติโลกัง ติภวา ทัสสะสัสสะจักวาลานิ ทัสสะโยชนานิ ทัสสะโยชนานิ สตาหัง ทวิรตัง ติรตัง ทวังคุลัง สัตตะโคทาวรัง สัตตะโคทาวรัง เอกกุลัง เอกจิตตัง เอกจรัง เอกจิตตัง สตาหัง ติลักขณัง ติมลัง ติโลกัง ติภวา ติลักขณัง จตุสัจจัง จตุสัจจัง จตุทิสัง จตุทิสา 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 จตุทิสัง สลายตนัง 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 ปัญจศีลัง อัฏฐศีลัง ทัสสศีลัง นวโลกุตรัง สลายตนัง จตุทิสา จตุทิสัง จตุทิสา จตุทิสัง จตุทิสัง ทัสสะสัสสะจักวารานิ เอกธัมโม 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 สตาหัง ทวิรตัง ติรตัง สตาหัง ปัญจศีลัง สลายตนัง จตุทิสา ติภวา ติภวัง ติโลกัง ติมลัง จตุสัจจัง ติลักขณัง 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 จตุทิสา จตุทิสา จตุทิสัง ติโลกัง ติลักขณัง จตุสัจจัง สัตตโยชนัง ทัสสะสีลัง ทัสสะสีลานิ อัฏฐสีลัง อัฏฐสีลานิ ปัญจศีลานิ ปัญจศีลัง ปัญจสิกขาปทัง ปัญจสิกขาปทานิ สลายตนัง สลายตนังสตาหัง สตาหัง เอกกุลัง เอกจิตตัง เอกบุคโล ติภวา จตุทิสัง จตุทิสัง จตุทิสา ติทันดัง ทวิรตัง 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 ติรตัง ทัสสะสีลัง สตาหัง สลายตนัง ติลักขณัง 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 ติลักขณังแปลว่า ติลักขณัง ติลักขณัง ติมะลัง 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 จตุสัจจัง จตุสัจจัง จตุทิสัง จตุทิสัง ปัญจสิกขาปทาง ปัญจสิกขาปทาง สลายตนัง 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 สตาหัง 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 อัฏฐสีลัง อัฏฐสีลัง นวโลกุตรัง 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 ทัสสะสีลัง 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 สตโยชนัง สตโยชนัง โยชน์ร้อยนะครับสตโยชนัง สตโยชนัง ทวิรตัง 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 ติรตัง ติรตัง ทวังคุลัง องคุลีสองนะครับ องคุลีสองหรือสององคุลีสองนิ้วนะครับนะ ไปเรียนชนะไปก่อนนะครับนะฝึกนะทวังคุลัง ทองคุลัง ทองคุลัง สัตตโคทาวรัง
แม่น้ำโคทาวดีเจ็ดสาย
สัตตโคทาวรัง
แม่น้ำโคทาวดีเจ็ดสาย
สัตตโคทาวรัง
แม่น้ำโคทาวดีเจ็ดสาย
สัตตโคราวระสัตตโคทาวรัง
แม่น้ำโคทาวดีเจ็ดสาย
สัตตโคทาวรัง
แม่น้ำโคทาวดีเจ็ดสาย
ปัญจขวัง
โอห้า
ปัญจขวัง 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 ปัญจโครสัง ปัญจโครสัง รถของโคห้าปัญจโครสัง ปัญจโครสัง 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 เอกบุคโล เอกบุคโล เอกจิตตัง เอกจิตตัง เอกกุลัง ติภวา ติภวา จตุทิสา ทัสสะสัสสะจักวาลานิ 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 สตาหัง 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 ทวิรตัง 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 ติลักขณัง ติลักขณัง จตุสัจจัง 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 นวโรกุตรัง นวโรกุตรัง ปัญจศีลัง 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 อัฏฐศีลัง อัฏฐศีลัง ทัสสศีลัง ทัสสศีลัง ปัญจศีลัง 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 สลายตนัง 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 ติมะลัง ติมะลัง ติลักขณัง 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 จตุสัจจัง จตุสัจจัง สตาหัง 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 วันเจน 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 สตาหัง วันเจน สตาหัง ลักษณะสาม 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 ติลักขณัง ลักษณะสาม สัจจะสี่ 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 จตุสัจจัง จตุสัจจัง ศีลห้า ศีลห้า ปัญจศีลัง ศีลห้า ปัญจศีลังสิกขาบทห้า สิกขาบทห้า ปัญจสิกขาปทัง สิกขาบทห้า สิกขาบทห้า ปัญจสิกขาปทัง อายตนะหก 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 สลายตนัง สลายตนัง อายตนะหก วันเจ็ด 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 สัตตาหัง สัตตาหัง ศีลแปด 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 อัฏฐศีลัง โลกุตตรธรรมเก้า โลกุตตรธรรมเก้า นวโลกุตรัง นวโลกุตรัง โลกุตตรธรรมเก้า ทัสสะสีลัง ทัสสะสีลังทัสสะสีลังศีลสิบ ทัสสะสีลัง ศีลสิบ โยชน์ร้อย ร้อยแห่งโยชน์ ร้อยแห่งโยชน์ ตัวนี้สามารถทำได้สองนะครับอยู่ข้างหน้าก็ได้ข้างหลังก็ได้นะครับถ้าอยู่ข้างหน้าเป็นทิคุสมาถ้าอยู่ข้างหลังเป็น ชาติตาเป็นสตตโยชนังหรือโยชนะสตังใช่ไหมครับ แล้วแต่ว่าอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังนะครับอยู่ข้างหน้าก็เป็นทิคุถ้าอยู่ข้างหลังก็เป็น ชาติตานะครับนะ ทิคุสมาจบนะครับมีสงสัยอะไรไหม ไม่สงสัยก็ทิคุสมาสวนว่าทิคุสมาลีโตจบแล้วนะ